สีมุกทองละเอียดสมกับ detail หนึ่งต่อยี่สิบสี่ อยู่แล้วนะครับ ตรงรุ่นแน่นอนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในกล่องของ Toyota Supra นะครับ รุ่นนี้นั่นเอง Top Secret จี ที สามร้อย จากค่าย Alpha Model นะครับ เขาจะเป็นยังไงนะครับ detail แล้วก็สัดส่วนอะไรต่างๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เปิดกล่องมาเลยนะครับ งาน Alpha นะครับ เขาจะเป็นงาน เรซินนะครับ เรซินแบบเรซิน ไม่ใช่งานปริ้นนะครับ เป็นงาน หล่อหล่อเรซินนั่นเองนะครับ มีคุณภาพสูงนะครับ อันนี้จะเป็นภายในกล่องนะครับ เขาก็จะใส่ชิ้นส่วนในแต่ละ part มาให้ใส่ถุงมานะครับ มันจะแตกต่างกับงานพลาสติกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น part ฉีดมาใช่ไหมครับ อันนี้เขาก็จะใส่ห่อมานะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมให้ดูช่วงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นพวกปีกชิ้นส่วนต่างๆ สปอยเลอร์อะไรพวกนี้นะครับ อ่า อันนี้ชิ้นส่วนชิ้นส่วนเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราแกะมาดูกันอีกทีนะครับ อันนี้อะไรเล็กมาก น่าจะเป็นหัวน็อตนะฮะ เล็กมากนะครับ ล้อนะครับ ยางนะครับ ชิ้นส่วน part ใส พวกไฟต่างๆ โคมไฟ กรอบไฟนะครับ ข้างในนี้เห็นว่ามีท่อ มีดิสเบรกนะครับ แผงประตูซ้ายขวานะครับ มีอินเตอร์ด้วยนะครับ มีโคมไฟหน้านะครับ อันนี้น่าจะเป็นเบาะนะครับ ภายในแผงหน้าปัดคอนโซลนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นตัว body นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมี part ชิ้นส่วนด้านบนแล้วก็ฐานด้านล่างนะครับ แล้วก็ในกล่องนะครับ เขาก็จะเป็นสไตล์ของ Alpha Model ครับ เป็นแผ่นปริ้นสีมาให้ดูง่ายๆนะครับ ติดชิ้นส่วนต่างๆ เราสามารถดูเนี่ยเข้าใจง่ายนะครับ มีสองแผ่นนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆตามเขาเลย คือมันจะแตกต่างกันกับงานพลาสติกที่เราจะต้องแบบติดมาประกอบกันเนี่ย แต่นี่ก็คือบางชิ้นเนี่ยเขาขึ้นรูปหล่อมาเลย ก็ทำให้เราประกอบง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเรซินทั้งหมดเลยนะครับ ใช้ติดกาวนะครับ บางส่วนก็จะต้องมี part โลหะด้วยนะครับ โอเค อันนี้เป็นพวก photo etch นะครับ part โลหะนะครับ ก็จะเป็นจาน disc เห็นไหมครับ แล้วก็ decal นะครับ อย่างดีเลยเนียนนะครับ แล้วก็น็อตที่ยึดตัว body บนกับฐานล่างนะครับ หมดแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นโปสการ์ดที่เขามีมาให้นะครับ เป็นกระดาษ นะฮะ Toyota Supra เจ แซด เอ แปดสิบ Top Secret นะครับนี่ครับตัวนี้ โอเคครับ ก็มาดูตัว body หลักนะครับ เขาก็จะใส่มานะครับ มาดูสัดส่วนแล้วก็งานผลิตของเขากันนะครับ ครับ อันนี้จะเป็น body บนนะครับ มี roll bar ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็น body ส่วนล่างนะครับ ฐานล่างนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนนะครับ มาดูสัดส่วนและงานผลิตของเขานะครับ ก็พวกรอยตะเข็บอย่างเงี้ยจะจะไม่มีนะครับ พื้นผิวก็จะเนียนนะครับ นี่นะฮะ นะครับ อันนี้ก็คือแกะกล่องเลยนะ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็เท่าที่ดูสัดส่วนเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับนะฮะ คือชุดแต่ง part ต่างๆเนี่ย ยึดติดมาให้แล้วเรามาเรามันจะแตก อ่าคือมันจะแตกต่างกับถ้าเราเอาตัว งานพลาสติกนะครับ เราก็ต้องปริ้นชุดแต่งมาประกอบหรือตัดแตะตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่นี่คือ เขาทำมาพร้อมพ่นสีได้เลยนะครับ คือพูดง่ายๆคือตรงรุ่นนะครับ ถ้าดูจากสายตานะครับ ก็น่าจะต้องเซาะร่องตรงฝากระโปรงตรงนี้ครับ เพราะดูร่องไม่ลึกมาก นะครับ น่าจะต้องเซาะร่องเพิ่มนะครับ แล้วก็ครีบตรงนี้ก็ถือว่าเก็บออกมาได้ดีนะครับ ไม่มี รอยแตกหักนะครับ คือผลิตออกมาได้อย่างเนียนอยู่นะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ ที่จับประตูก็ต้องมีอีก part หนึ่งมาประกอบเข้าไปนะครับ ก็จะมีท่ออะไรอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับ ตรงนี้ไฟเลี้ยว นะฮะ ด้านในนะครับ มาดูด้านหลัง ท้ายรถกันนะครับ ครับ สังเกตดีๆนะครับ จะมี รูน็อตด้วยนะครับ ตรง part ตรงโป่งเนี่ยเขาประกบเข้าไปหมายถึงคันจริงอะนะ นะครับ ในการผลิตเขาก็มีมาให้ด้วยนะครับ ใน body นะ ก็คือเก็บ detail มาจากคันจริงเลยนะครับ น่าจะสแกนคันจริงมาเลย แล้วก็มาทำ ทรี ดี ไฟล์ แล้วก็ผลิต ออกมานะครับ นะครับ เซาะร่องออกมาได้อย่างดีนะครับ ขอบประตู curve นะ ตรงนี้ บางส่วนเขาก็จะเป็นทำ detail มาเลยไม่ได้แบบเป็นเป็นเอามายึดอย่างเงี้ยนะครับเป็น ชิ้นเดียว ติดมาเลยนะครับ ก็สามารถทำสีได้นะครับคือเราก็ต้องบังพ่นถ้าถ้าเราไม่อยากพ่นดำใหม่เราก็อาจจะเซาะ โดยทำ detail บังพ่นพ่นเฉพาะตรงนี้ให้ detail ตรงนี้เด่นออกมานะครับก็ทำได้นะฮะ นะครับงานเนียนนะครับ นะครับก็จะมีตัว ภายในออกมาด้วยนะครับ ซึ่งจะประกบกันเข้าไปอย่างนี้นะครับ นะครับโดยที่นะสนิท สนิทอยู่นะครับ เป๊ะอยู่โดยที่จะต้องยึดน็อตตรงนี้ใช้น็อตยึดไปเลยนะครับแข็งแรงนะครับ นะครับ โอเคครับนี่คือส่วนของ body แล้วก็ตัว ช่วงล่างนั่นเองเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันต่อนะครับ นะครับอันนี้เป็น เบาะคู่หน้านะครับ เบาะหลัง นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนเครื่องนะครับเริ่มดูตรงนี้ก่อนจริงๆแล้ว รุ่นนี้ ฝากระโปรงเปิดไม่ได้นะครับเราจะไม่มีเครื่องมาเขาปิดอยู่แต่เขาก็ยัง ทำ แบบ ให้เห็นเครื่องนิดนึงนะครับเผื่อเวลามันจะมีช่วงช่วงที่เห็นเครื่องข้างในหน่อยหนึ่งนะครับเป็น detail เผื่อว่า ส่องเข้าไปแล้วเห็นเขาก็เลยทำ เครื่องมาให้ด้วยนะครับโอเคมาดูเบาะ detail เบาะกันนะครับ สวยอยู่นะครับเนียนนะฮะ นี่มีเศษอ๋อเศษฝุ่นครับ นะครับ เนียนอยู่นะครับ Hobby Design ผลิตให้นั่นแหละนะครับเห็นไหม นี่บางพ่นใช้สี ชุดสี texture ของเรานี่พ่นออกมาสวยแน่นอนนะครับซึ่งเขาจะเป็นล็อก ไว้ให้นะครับในการวางเห็นไหมครับจะมีมุมตรงนี้ เนี่ย ว่าวางไปทางด้านไหนก็ ให้ตรงเลยเป็นร่องเขาเนี่ย ซ้ายและขวาก็ถือว่าร่องนี้พอดีนะครับ เข้าไปได้ ซึ่งมันจะ ถ้าเราติดกาวยังไงก็ล็อกแน่นหนานะครับไม่หลุด นะครับแนบสนิทอยู่ นะครับ แล้วก็ แผงคอนโซลหน้านะครับก็จะวางงี้ เนี่ย ต้องติดกาวนะครับ แล้วก็เบาะหลัง ซึ่งจะอยู่นี้ โอเคโอเคอยู่นะครับสมจริงนะฮะ อันนี้เอาก่อนเทส อ่าโอเค feel มา feel มาได้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูส่วนอื่นกันนะครับสำหรับอันนี้ ครับ ดิสเบรกหน้าหลังนะครับซึ่งก็ detail ได้อยู่แล้วครับสวยนะครับ ถ้าเราไม่ทำสีตรงนี้มันมี part โลหะอยู่แล้วนะครับตรงจานดิสอะนะครับก็ใช้ ให้ให้สวยงามก็ควรจะใส่ไปเลยนะครับ เห็นไหมเอาไปปัดเงาหน่อยแล้วก็ประกอบเข้าไปได้เลยนะครับ คุ้มแน่นอนราคาจะสูงกว่า งาน โมเดลพลาสติกแต่ว่าชุดแต่งมันมาครบเนี่ย พวกนี้ก็คุ้มแหละ decal ก็ decal ผลิตจากโรงงานนะครับไม่ใช่งานปริ้น นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นนี่ครับ ไฟท้ายแล้วก็ ตรงหน้าปัดอะ พวกเกวัดต่างๆนะฮะ อินเตอร์นะครับ ก็ก็ยังทำมาให้ด้วยเพราะว่ามันเห็นอยู่แล้วนะครับด้านหน้าเนี่ย ใส่เข้าไปได้นะครับประตูซ้ายขวา ตรงอินเตอร์หม้อน้ำอะไรก็มีให้นะครับก็ใช้ part โลหะเข้าไป นี่ก็จะเป็นท่อนั่นเองนะครับ นะครับ เนียนนะครับถึงจะเป็นเรซินแต่ว่าไม่ใช่งานปริ้นอ่ะมันก็ไม่มีงาน layer ที่เขาปริ้นเพราะว่าเป็นงานหล่อบล็อกหล่ออย่างนั้นเองครับมันก็เลยเนียนนะครับ ส่วนมากเนี่ย งานของ Hobby Design หรือ Alpha เนี่ยมันจะมีครีบอย่างนี้มาให้จับเพราะว่าตอนผลิตเนี่ย นะครับ ถ้าง่ายๆก็คือควรจะต้องตัดก่อนพ่นสีนะครับเราแล้วเราไปหามุมที่หนีบงานเนี่ย เราก็พ่น จะสะดวกกว่านะครับ โอเคนี่น่าจะเป็นตรง โคมไฟหน้าเห็นไหมครับเขาจะแยกส่วนมาให้เลยเราทำสีนะครับบางคนเอาไปทำสีหรือจะติดคาร์บอนก็ได้โคมไฟข้างใน แล้วก็ติดแผงเนี่ย ครับอยู่ข้างในนี้ โอเคอยู่นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยแผงข้างนะครับมีลำโพงนะ detail ลำโพงนะช่องนะครับร่องขอบตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวมาดูส่วนอื่นกันต่อเนื่องกันไปเลยนะครับมาดูอันนี้เป็นยางนะครับ แล้วก็มี detail นะครับมี ยี่ห้อยางนะครับมีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ล้อ แล้วก็แยกแยกแยกชิ้นส่วนนะครับ นะครับตัวแม็กซ์แล้วก็ก้านแม็กอย่างเงี้ยแยกทำสีได้คุณอาจจะ อาจจะ ทำสีตามใจคุณก็ได้นะครับล้อโคมล้อดำนะครับแล้วก้านตรงนี้ก็อีกสีหนึ่งนะครับเป็น two-tone ก็ได้หรือจะทำสีเดียวก็ได้ครับ มันก็จะ ซ้อนเข้าไปเข้าไปในดิสอย่างนี้ นะครับ ถือว่าโอเค detail สวยนะครับเดี๋ยวเราดู detail ก้านแม็ก ชัดๆนะครับก็มีรู มีรูน็อตด้วย นะครับ นะครับ แล้วก็ การคมเลยนะฮะ ถือว่าโอเคครับ ส่วนของ part ใส นะครับ ก็จะเป็นโคมไฟนะครับ ไฟท้ายอ่ะ นะไฟท้ายต่างๆ แล้วก็โคมไฟหน้า ครับเป็นพลาสติกใสนะครับ test ให้ดูก่อน พอดี พอดีนะ ไม่หดไม่เกินนะฮะ ได้อยู่ครับสำหรับ ชิ้นส่วนใสนะครับ อันนี้เป็นน็อตนะครับ น่าจะเป็นน็อตที่เอาไว้ยึด นะครับ ชุด part ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะครับ มาดูกันจกข้างนั่นเองนะครับ detail สวยเลยนะครับ แบบ aero นะครับ ทรงซิ่งนะครับ ก็ต้องไปตัดขอบออกก่อนนะครับ ขัดให้เนียนแล้วก็ถึงประกอบนะครับ ตัวยึดเนี่ยครับ น่าจะ roll bar นะ ตัวยึดข้างในนะครับ ชิ้นส่วนเล็กๆมากมายนะครับ นี่มีใบพัดให้ด้วยนะครับ เครื่อง อันนี้เป็นรวมชิ้นส่วนนะครับ มาดูกัน โอเคเลยครับ สัดส่วนเนี้ย พอดี เข้ากันอยู่นะครับ อันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้มีเกียร์นะครับ มีปะน่าจะเป็นท่อ ท่อข้าง น่าจะผมยังไม่แน่ใจนะ ต้องไปดูอีกที แล้วก็ โคมไฟ ซ้ายขวาไฟหน้านะครับ กระจกมองหลังนะครับ โอ้นี่น่าจะเป็นที่ฉีด ที่ฉีดน้ำอะ ตรงหน้ารถตรงนี้ นะครับ ประตู ที่เจาะประตูก็มีมาให้นะครับ เล็กมากคุ้มนะครับ มีคาลิเปอร์นะครับ ดิสนะครับ สวยงาม พวงมาลัยนะครับ ก้านพวงมาลัยนะ แล้วก็ เบรกมือ นะครับเนี่ยพวงมาลัย ครับ ต้องไปประกอบ เพราะบางทีเขาแยกเผื่อทำสีแยกไง ตรงนี้อาจจะเป็นทำสีแบบ texture ใช่ไหมครับ แล้วอันนี้อาจจะเป็น ให้เหมือนสมจริงอ่ะ เราสามารถแยกได้นะครับ นี่ครับ ชิ้นส่วนท้ายนะครับ ซึ่งจะยึดกับตรงนี้นั่นเอง ด้านท้าย เนี่ยมีช่องอยู่ นี่ โอเคครับ คอพวงมาลัย มีมาให้ โอเค เดี๋ยวมาแกะตัวนี้ดูกันว่า detail เป็นยังไงนะครับ ครับ ชิ้นส่วน photo etch นะครับ อันนี้จะ บางนะครับ เป็นชิ้นส่วนโลหะ นะครับ ก็มีอะไรบ้างนะครับ มีตะแกรงด้วยนะครับนะฮะตะข่าย ตะแกรงต่างๆ ดิสเบรกนะครับ ชิ้นส่วนอินเตอร์นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นป้ายทะเบียนนะครับ จริงนะครับ แล้วก็ละเอียดมาก ขอบ คิ้วนะฮะ มีมาให้นะครับ อันนี้ก็เป็น ก้าน ที่ปัดน้ำฝนใช่ไหมครับ ซึ่ง ต้องเอามาพับเข้ามุมนะฮะมันจะเหมือนจริงมากนะครับ อันนี้ชิ้นส่วน ใสนะครับ ก็คือกระจก นะฮะ สังเกตว่าคือข้อดีของตัวนี้คือมันใสนะครับ แล้วก็ ทำสีมาให้แล้วไงทำสี ผลิตจากโรงงานเป็นขอบมาให้แล้วอะคือเราก็ไม่ต้องเสียเวลามาทำตรงนี้ เอาเวลาไปไปทำอย่างอื่นได้ เพิ่มความสมจริงตรงอื่นได้นะครับ ก็แปะตรงนี้เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็คือน่าจะจะเป็นขอบตรงนี้อีกทีหนึ่ง เพิ่ม detail ออกมาอย่างเงี้ย โอเค นะครับ แล้วก็นี่จะเป็น ชิ้นส่วนโลหะ ต่างๆ มีเพิ่มมาอีกนะครับ ตรง safety belt เห็นไหมครับ นะครับ อันนี้คือเขาแปะฟิล์ม ทับไว้อยู่นะ เราต้องลอกออกนะครับ โอเค มาดู อันนี้คือขายึดของสปอยเลอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็ปีกข้าง นี่ครับ decal นะครับ แง้มดูหน่อย โอ้โห เนียน พิมพ์มาอย่างคมชัดนะครับ ไม่มีลอกไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับ Top Secret นะครับ ครบนะครับ พวกนี้คือครบ ตามจริงเลยนะครับ ซึ่ง เขาเรียกอะไร คู่มือการติดก็อยู่ในนี้อยู่แล้วในคู่มือนี้เขามีให้นะฮะ นะติดตรงไหนเราดูได้นะครับ แต่จริงๆแล้วรูปของจริงในในอินเทอร์เน็ตอะในคลังจริงอะติดยังไงเราก็สามารถดูได้นะครับ นะครับ และนี่คือซึ่งแน่นอนมันต้องใช้ สีทองถึงจะสวยนะ ก็แนะนำตัวนี้แหละครับ สีทอง เอส เอ็ม พี นะครับ เป็นตัวสีมุกทองละเอียดสมกับ detail หนึ่งต่อยี่สิบสี่ อยู่แล้วนะครับ ตรงรุ่นแน่นอนนะครับ นะครับ แล้วนี่ก็คือ Toyota Supra Top Secret นั่นเองนะครับ ถ้า ท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถติดต่อมาทางเพจของผมได้นะครับ ซึ่งเราจะมีจำหน่าย ด้วยนะครับ แล้วก็พร้อม แนะนำการประกอบแล้วก็ การใช้สีด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้านำเข้านะครับ ราคา ซึ่งอาจจะแพงกว่า โมเดลพลาสติกนะครับ ซึ่งเราต้องมาแต่งซื้อชุดแต่งปริ้น ชุดแต่งเพิ่มนะครับ แต่อันนี้คือมันมันจบมาเลย ตรงรุ่นมาเลยนะครับ ของทุกอย่างเนี่ย ถ้ารวมรวมราคาแล้วผมว่ากล่องเนี้ยคุ้มกว่านะครับ ทั้ง decal ทั้ง part โลหะ ล้อนะครับ คู่มือมีให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม